สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับ channel ที่จะพูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอลครบจบที่นี่ครับข่าวสารทัศนะบทวิเคราะห์และแนวทางฟุตบอลครับวันนี้เราเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ครับโปรแกรมฟุตบอลยังคงเข้มข้นและดุเดือดเหมือนเดิมครับวันนี้คอฟุตบอลไม่ควรพลาดและเจอกันมาตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ3ทีมที่น่าเลือกเชียร์ประจำหน้าคลิปครับตั้งใจที่จะคัดสรรจัดวางให้กับพี่ทุกท่านเนี่ยเอาไปเป็นแนวทางครับแยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอการันตีมีกำไรอย่างแน่นอนครับไปลุยกันที่คู่แรกครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับสำหรับคู่นี้แม่จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้เนี่ยโหถูกมองว่าเหนือกว่าเยอะมากครับเงื่อนไขวันนี้เปิดบ้านบังคับชนะและต้องชนะให้ขาดด้วยผลต่างประตู2เมล็ดถึงจะได้เฮเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของนัดเทใจครับไปที่ทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันได้เลยครับวันนี้ถ้าจะแพ้เต็มที่1เมล็ดไม่เกิน2ครับไม่ถึงแนวต้านที่ตั้งไว้อย่างแน่นอนครับเข้าใจอยู่ครับว่าเกมค่ำคืนวันนี้เป็นเกมในบ้านของซิตี้และซิตี้เองเนี่ยก็ถือว่าอาจจะจบฤดูกาลนี้แบบต้นๆของตารางนะครับว่าง่ายๆในเรื่องของระบบทีมขุมกำลังก็ดูดีกว่าแต่ว่าประมาททีมเยือนอย่างวูฟไม่ได้ครับแม้ซิตี้เองเนี่ย5เกมหลังสุดจะไม่แพ้ใครเลยชนะ4เสมอ1นะครับแถมเกมวันนี้เป็นเกมในบ้านแต่ว่าวูฟเองก็เก็บชัยรวดมาถึง5เกมติดแม้จะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนและขุมกำลังดูเป็นรองเล็กน้อยแต่กระแสที่เปิดมาวันนี้มีการเปิดขึ้นมาและปรับไหลขึ้นครับให้เหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเทใจและไปเลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างซิตี้แต่ว่าวันนี้ผมมองดูแล้ววูฟไม่ใช่ของง่ายของซิตี้ครับมองไปที่ทีมเยือนจากวูฟแฮมตันได้เลยครับ คู่ที่2ครับเราลุยกันต่อที่ศึกฟุตบอลฝรั่งเศสลีก2ครับอันดับที่13อย่างอานักซิโอครับเปิดบ้านรับการมาเยือนจ่าฝูงอย่างรอริยองครับสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ครับทีมเยือนอย่างรอริยองเนี่ยพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าครับเงื่อนไขวันนี้บุกมาบังคับชนะเท่านั้น1เมล็ดเฮเล็กๆ2เมล็ดได้เฮแบบเต็มๆครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ครับเทใจไปที่ทีมเยือนอย่างรอริยองได้เลยครับการันตีว่าบุกมาวันนี้เก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนไปลุ้นเมล็ดที่2เพื่อกินกันแบบเต็มๆก็พอครับอานาซิโอ5เกมหลังสุดจากทุกรายการครับชนะ1เสมอ2และหลุดแพ้ไป2เกมแม้วันนี้จะเป็นเกมในบ้านแต่การเปิดบ้านรับการมาเยือนจ่าฝูงอย่างรอริยองเป็นงานที่หนักของพวกเขาอย่างแน่นอนครับรอริยองเอง5เกมหลังสุดเสมอ1และเก็บชัยไปถึง4เกมและถ้าพูดถึงในเรื่องของแรงจูงใจวันนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่รอริยองจริงครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับที่1แต่อันดับที่2อย่างปารีส FC เนี่ยตามหลังมาเพียง3คะแนนเท่านั้นเพราะฉะนั้นหากยังต้องการครับที่อยู่ในตำแหน่งหรือว่าในเส้นทางของการรักษาจ่าฝูงหรือว่าการลุ้นแชมป์ต่อเนี่ยวันนี้รอริยองต้องเอาครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้การันตีครับรอริยองชนะได้แน่นอนมองทีมเยือนครับอย่างรอริยองได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่ 3 ครับ ปิดท้ายกันที่ศึกฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่น1ครับวันนี้แอตโลนทาวครับเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของจ่าฝูงอย่างดันดาร์กนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้น ก็ชัดเจนครับทีมเยือนจ่าฝูงอย่างดันดาร์กเนี่ยพวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าค่ำคืนวันนี้ครับบุกมาบังคับชนะเท่านั้น 1 เมล็ดเฮเล็กๆ 2 เมล็ดได้เฮแบบเต็มๆครับสำหรับคู่นี้นัดแนะนำครับเทใจไปที่จ่าฝูงอย่างดันดาร์กได้เลยครับวันนี้พวกเขาบุกมาชนะได้อย่างแน่นอนอย่างน้อยๆ1เมล็ดครับแล้วก็ไปลุ้นเมล็ดที่ 2 เพื่อกินกันแบบเต็มๆก็พอครับเจ้าถิ่นอย่างแอตโลนทาวครับผลงาน 5 เกมมาช่วยทุกรายการไม่ดีเลยนะครับดีที่สุดคือเสมอ 2 และหลุดแพ้ไปถึง 3 เกมจาก 5 เกมหลังสุด สวนทางครับจากของอย่างจ่าฝูงอย่างดันดาครับที่ 5 เกมหลังเนี่ยพวกเขาไม่แพ้กับใครเลยครับเสมอ 2 และเก็บชัยชนะไป 3 จาก 5 เกมหลังสุด แล้วนี้ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของแรงจูงใจเนี่ยแม่อยู่ที่ทีมเยือนอย่างดันดาร์กแน่นอนครับเพราะวันนี้เนี่ยเขาจะแข่งพร้อมๆกับอันดับ 2 อย่างเบลเวเดเลอร์ที่มีคะแนนตามหลังมาเพียง 3 คะแนนเท่านั้นเพราะฉะนั้นหากยังต้องการรักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปครับวันนี้ 3 คะแนนเท่านั้นมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับวันนี้มองทีมเยือนครับอย่างดันดาร์กได้เลยครับ3ทีมที่น่าเลือกเชียร์กับเดอะนัทวันนี้ครับนี่แค่ออเดิร์ฟแค่น้ำจิ้มเท่านั้นครับแต่ก็เอาเป็นว่าแยกในทุกตัวไม่ต้องรอครับการันตีมีกำไรอย่างแน่นอนส่วนใครอยากจัดหนักจัดเต็มครับในชมรมยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าชมรมอยู่วันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ